และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณอยู่ในที่ที่มีคนเยอะ
Shut the fuck up! Shut up!
เฮ้ยผึ้งมันก็แค่ผึ้งอ้า ไอ้แมงมุมมันก็แค่แมงมุม และนี่ก็ความรู้สึกของคุณเวลาคุณลืมปิด Facebook ไลน์ หรือ Siri และนี่ก็คือวิธีการจัดการกับคนตัวสูง ว่าไงพวกเตี้ยใครเตี้ยฮะมั้ง และนี่ก็ความรู้สึกของคุณเวลาคุณซื้อขนมแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิม อีสัตว์แม่ง เฮ้อะไร ไอ้สัตว์นี่ก็ความรู้สึกของคุณเวลาคุณกินอาหารแล้วมีหมามานั่งจ้อง เกิดอะไรขึ้นเมื่อนำจักรยานมาแทนลูกบาสเกตบอล เฮ้ยรับเอาไว้แล้วนะต้องต้องเออเฮ้ยอืม รับแล้วเออ และนี่ก็ความรู้สึกของคุณเวลาคุณจะบอกความลับเพื่อน โอเคฉันจะไม่บอกใคร และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลารู้ว่ากระต่ายอีสเตอร์ไม่มีจริง มามะอากระต่ายอีสเตอร์ คุณกระต่ายอีสเตอร์กลับไปนอนก่อนคุณกระต่ายอีสเตอร์กลับไปนอนก่อนกูบอกกลับไปนอนไอ้สัสเฮ้ยเพื่อนไปข้างนอกไปหาอะไรกินกันฉันไม่หิวนะ เดี๋ยวกูเลี้ยง ผู้ชายกับแมงมุมเคลียร์เคลียร์ ยิง ระวังนะเว้ยระวังนะ
Let it go and I rise like that.
แล้วคุณอยู่บ้านคนอื่นแล้วอาหารไม่อร่อยเลยสักนิด
Oh, I love you. Wow.
หนังอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลยสักนิดเด้อ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณเช็คเกรดออนไลน์แล้วไม่ผ่าน กูไปละ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลามีหมาตายในหนัง
<laughs> Buddy, you're my best friend.
และนี่ก็คือความรู้สึกของผู้ชายเวลาเจอผู้หญิง หนึ่งสอง อืม ยกไง
Bailey, can I have my Skittles back? Come on, those are mine. Hey! Pussy.
เด็กๆ ได้เวลานอนแล้ว ไม่เข้มข้นเราไม่นอน หมูไม่คืน มึงจะนอนไหมไอ้สัส
What a beautiful day it is today, isn't it?